ครับสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับผม iso สี่ร้อย เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ในโปรแกรม Lightroom Classic กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมได้ไปอัปเดตมันมาเป็นเวอร์ชัน สิบจุดสาม นะครับของ Lightroom Classic นั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นของ Windows นะครับ ของ Mac ก็มีนะครับ มันอัปเดตมาตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่าผมเพิ่งไปเจอเวอร์ชันนี้มาเว้ย ฟังก์ชันนี้สิ เออ มันมี preset มาให้เว้ยทุกคน มันมี preset มาให้อ่ะเนี่ย มันเป็น Portrait เว้ย ซึ่งแบบเข้าตาเรามากๆเลยนะครับ
Okay.
มันมีสาม มันมีหมดแหละครับ แต่ว่าเราหลักๆเราจะใช้แค่ตัวนี้นะครับ หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะครับ หลักๆนี่ที่มันเพิ่มไม่มาแล้ว แล้วผมลองเล่นดูแล้วมัน แล้วมันใช้ได้ มัน มัน มันไม่แย่เลย ทุกคน ปกติของแถมมาเนี่ย มันอาจจะแบบใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างใช่ไหมครับ แต่ว่าเวอร์ชันเนี้ยมันใช้ได้ใช้ได้ดีด้วยครับ ผมเองยังตกใจนะครับ ผมเป็นสาย preset ผมเป็นสายทำโทนนะครับ แต่ว่าอัปเดตรอบนี้มาให้มัน มันมีตัวนี้มาให้คือแบบผมว้าวว้าวเลยนะครับ โอเคนะครับ มันมีของอ่า deep skin นะครับ deep skin นี้ก็เลยผิวลึกนะครับ ผิวลึก อ่า ผิวลึก ผิวเข้มนั่นเองครับ อ่า แล้วก็มี medium skin นะครับ medium skin แล้วก็เป็นผิวปานกลางนะครับ อ่า พวกนี้นะครับ เป็นผิวปานกลาง แล้วก็ light skin นะครับ light skin นี่ก็เป็นแบบผิวขาวนะครับ ผู้หญิงผิวขาวอะไรประมาณนี้นะครับ อยู่ในที่สว่างหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับ มา ผมจะมาใช้ของฟรียังไงให้ปังกันนะครับวันนี้ วันนี้ผมก็อยู่กับน้องโดนัทนะครับ ซึ่งเป็นนางแบบของเราวันนี้นะครับ อ่า ถ่ายกันที่สตูของผมเองนะครับ สตู iso สี่ร้อย นะครับ มา อันนี้ผมใช้เลนส์ อ่า สามห้า สามห้า Art นะครับ เอฟ หนึ่งจุดสี่ iso สองร้อย speed หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ตอนถ่าย เราจะมาเริ่ม Deep Skin กันก่อนนะครับ Deep Skin นี้มันจะผิวลึกนะครับ ว้าว อันนี้ยังไม่ได้แต่งยังได้ได้สูนี่นี่นะเดี๋ยวเปิดแบบนี้ให้ดูดีกว่า นี่นะ อันแรกนะครับ บี พี ศูนย์หนึ่ง อ๋อ มันก็ไม่ได้ต่างกันมาก แต่ว่ามันจะต่างกันแบบนิดๆหน่อยๆนะครับ Red Yellow ออกเหลือง อ๋อ Orange Red Yellow เฮ้ยเจ๋งว่ะ Red Yellow เชดของฟรีนะเนี่ย เห็นไหม เชดโดของฟรีว่ะ ต่อไปเป็น medium นะครับ มีตัวนี้ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด เช็ดเคนี่สวยวะ ศูนย์เก้า เฮ้ย นี่ก็สวย เฮ้ย นี่สวยเลย สิบนะครับ สิบเอ็ด อ๋อ นี่เป็นขาวดำ ขาวดำ ต่อไปเป็น Light Skin Light Skin นะครับน้องๆ แอล พี ศูนย์หนึ่ง เหรอ ไอ พี แอล พี แอล ศูนย์หนึ่ง อ๋อ มัน มันก็ไม่ได้เลิศไปไหนเนาะ เขาว่าค่อยมักเนาะ ศูนย์สาม อีหยังนี่ สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า สิบ อ๋อขาวดำ อ่า light skin นี้ผมไม่ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ปิดมันไป ผมสนใจ อ่า อันนี้ อันนี้ deep skin นี้ก็สวยครับ แต่ว่า ที่ผมว้าวนี่ก็จะเป็นตัวนี้ครับ นี่ พี เอ็ม ศูนย์เก้า เฮ้ย มันสวยนะเว้ย ของฟรีนะเนี่ย เราไปดูมันดิว่ามันทำอะไรบ้าง อันนี้ผม โอ้โห มัน มันไม่ได้ปรับเหี้ยอะไรกูเลย ทำไมมันสวยอย่างเงี้ย อ๋อ มีลด texture มันลงหน่อยครับ ลด detail เพิ่มนี้หก สีอะไรบ้างวะ เชดไม่ยุ่ง อ๋อ สีเหลืองยุ่งกับสีเหลืองนะครับ แล้วก็สีเขียวไม่ยุ่ง ฟ้าไม่ยุ่ง เชดยุ่งกับสีเหลืองอันเดียว อ๋อ มันอยู่ในอันนี้ด้วย อยู่ใน grading color grading ด้วยครับ นี่มีตัวนี้ด้วยครับ อืม ของฟรีนะเนี่ย ของฟรี อ๋อ เพิ่มเป็นร้อย โอเค เพิ่มเป็นร้อยนี่จะได้เหลืองนะครับ ถ้าถึงมันจะเป็นฟ้านะครับ อ๋อ ไอ้เหี้ยนี่แม่งยุ่งแค่สอง โอ้โห ภาพสวยจังวะ มา เรามา หลังจากที่ผมใช้ ศูนย์เก้า นะครับ อ่า เป็น อ่า เราปิดไปเลยอันนี้ อ่า medium skin นะครับ แล้วก็ ศูนย์เก้า ของฟรีนะครับ ย้ำว่าของฟรีนะครับ ผมกดไปแล้วนะครับ นี่เราจะยำต่อจากนี้นะครับ อ่ะ มา เรามาเริ่มกันเลย เราเห็นอะไรก่อนครับ ถ้าในสายตาช่างภาพหรือคนที่เรียนรู้ใหม่นะครับ มันมืดไปสำหรับสำหรับภาพ portrait นะครับ ถ้ามันออก มัน มันใสขนาดนี้จะให้มันกลับไปมืด มัน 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 มันไม่ควรนะครับ มัน มันไม่เหมาะครับ เราต้องทำให้มันสว่างนะครับ อันดับแรกเรามาดู exposure เราเพิ่มขึ้นไหม สักสามก็ได้ครับ ศูนย์สาม กำลังดีครับ นี่ครับ เรา เราซูมดูนะครับ ศูนย์สาม แล้วก็เราลด contrast ลงไหม ผมว่าเพิ่มดีกว่า เอ้ย ผมว่าเท่าเดิมแบบดีแล้ว ไฮไลท์ ไฮไลท์นี่ไม่ต้องมายุ่งกับ shadow shadow นี่ไม่ต้องครับ จะว่าไปมันก็สวยแล้วนะ อันนี้ black เหรอ black ไม่ต้องครับ อืม เฮ้ย มันก็สวยแล้วนี่หว่า อ่ะ สำหรับผมก็คงจะไปเพิ่มผิวนิดหน่อยนะครับ ให้มันออกแดงหน่อย เพิ่ม skin เอ้ย เพิ่ม luminance ให้มันขาวหน่อย ให้มันขาวขึ้นมาครับ แล้วก็เพิ่มสีแดงให้มันจัดจ้านหน่อย สีปากหน่อยนะครับ อืม อุ้ย สามห้าไม่มีขอบม่วงด้วยไหม เออ แค่นี้ก็ได้ละมั้ง สวยว่ะ ของฟรีนะเนี่ย เชดโดของฟรีว่ะ อ๋อ อันนี้ขอบไม่เอา ใส่ grain ไหม ไม่ใส่ เออ สวยแฮะ ถ้าเราออกมาทาง อ๋อ อันนี้ก็ได้ สักสี่พันสามนะครับ แล้วก็ปรับเป็นศูนย์ วัวเปะ นี่ เจโด ใส่กิ๊ก เรียบร้อยครับ เราไปใช้ของฟรีกันนะครับวันนี้ เย้นี่ครับของฟรี เฮ้ยแม่งก็เจ๋งดีว่ะ เออ ทุกคนลองไปอัปเดตกันนะครับ Lightroom สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เวอร์ชัน สิบจุดสาม ของ Classic นะครับ ผมใช้ของแท้นะครับ แล้วก็แนะนำให้ ใช้ของแท้ดีกว่าครับ เพราะว่ามันอัปเดตเรื่อยๆครับ มันอัปเดตมาให้ใช้เรื่อยๆครับตัวนี้ครับ มันเดือนละ สามร้อยเก้าสิบ บาทนี่นะครับ ใช้ได้ทั้ง พี เอส แล้วก็ Lightroom นะครับ แนะนำให้ใช้ของแท้นะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้ของ ของเทียบเนี่ย อ่า มันเรียก เรียกของเทียบดีกว่า ถ้าเราใช้ของเทียบเนี่ย มันขี้เกียจไปหาอัปเดตนะครับ เราตัด ตัดปัญหาด้วยการซื้อของแท้มาใช้ดูครับ ผมใช้ของแท้มา สามสี่ ปีแล้วครับ แนะนำให้ใช้ของแท้ตลอดเลยครับ เออ มันเจ๋งว่ะ เราเพิ่มนี้กันไหม เออ สวย <laughs> สวยเฉยเหี้ย โอเคครับ แล้วก็ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำของฟรีจาก Lightroom สองพันยี่สิบเอ็ด ให้ทุกคนได้ดูนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมรับฟังด้วยนะครับผม iso สี่ร้อย ขอบคุณมากๆนะครับ